Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงวัดถ้ำทะลุ หรือจุดนี้ที่เขาเรียกว่าถ้ำทะลุนะครับ มันจะออกแบบเป็นแบบจีนๆหน่อยนะครับ ที่มีคนไทยเชื้อสายจีนผสมผสานกันไปนะครับ หลากหลายเชื้อชาติอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย บริเวณแถบนี้ยาวไปจนถึง อำเภอเบตงนะครับเคยมีการสู้รบแบบคอมมิวนิสต์นะครับ ที่เราคุ้นหูกันดีนะครับ ตรงนั้นผมไม่ไปล้วงลึกอยู่แล้วนะครับ คือผมมา พาทุกท่านมาเนี่ยมาเที่ยว ผมก็เคยได้ยินนะครับ เคยมาปฏิบัติงาน แต่ว่าไม่เคย ได้เข้ามาเที่ยวสักทีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน เข้าไปชมนะครับ ว่าถ้ำทะลุเนี่ยนะครับ ความเป็นมายังไงคร่าวๆนะครับ เขาสันนิษฐานว่านะครับ มัน เป็นทะเลมาก่อน แล้วก็ น้ำเนี่ยมันเซาะเซาะเซาะที่เป็นรูเป็นโพรงที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเซาะเซาะเซาะเข้าไปจนเป็นถ้ำนะครับ ทะลุฝั่งนู้นนะครับ สามารถเข้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าฝั่งไหนกันแน่เป็นข้างหน้านะครับ แต่ว่าวัดนะครับ อาคารวัดต่างๆนะศาลาการประลงประเรียนจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ที่ผมชี้อยู่นะครับ เขตอาวาสวัดหรือว่าที่พระสงฆ์ทำพิธีอะไรต่างๆส่วนมากแล้วจะอยู่ทางโน้นนะครับทางนี้ก็เป็นเขตของสงฆ์อยู่เหมือนกันนะครับแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ดูสวยงามนะครับเนี่ย ถ้ำทะลุแล้วก็ ที่ผมเคยพูดไว้นะครับว่าผม บอกท่านนะครับว่าตอนที่ผมไปวัดถ้ำ วัดหน้าถ้ำนะครับที่ยะลาอำเภอเมืองยะลานั้นผมบอกท่านว่านะครับให้จำศิลปะในการสร้างพระนั้นไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปแปะไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับนี่แหละครับที่ผมจะพาทุกท่านมานะครับมาดูนะครับศิลปะเมื่อยุค1,000 กว่าปีหรือว่า 2,000 ปีเนี่ยช่างในสมัยนั้นนะครับช่างที่ เป็นช่างปูนช่างศิลป์นะครับที่เขา ปั้นพระขึ้นมาหรือสร้างพระขึ้นมานะศิลปะนี่จะเหมือนกันเลยนะครับที่นี่ วัดถ้ำทะลุแล้วก็วัดหน้าถ้ำรวมถึงวัดพระธาตุนาดูนนะครับ ศิลปะเจดีย์อะไรกันเนี่ยรูปปั้นพระเนี่ยนะครับจะเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในเป็นยังไงไป ผมพูดนานแล้วเดี๋ยว เบื่ออีก <laughs> ไปเดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกก่อนเพราะว่ามาในวัดนะครับเขา ถือกันคนไทยพุทธเนาะ ถอดหมวกแล้ว ก็เข้ามา ภายในด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูพระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ข้างใน นะครับนะอยู่ด้านบนนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูพระพุทธรูป ไปเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ ครับเห็นพระพุทธรูปไหมครับนะครับศิลปะพระพุทธรูปนะครับ พระพักตร์นะครับแล้วก็การปั้นการอะไรเนี่ยนะครับก็ จะเหมือนกันเลยกับที่วัดหน้าถ้ำนะครับที่ผมบอกเอาไว้นะครับช่างเมื่อ1,000 กว่าปีนะครับศิลปะเขาก็จะในลักษณะแบบนี้ผมพาขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมานะครับอยู่บน ที่เป็นพระพุทธรูปนะครับก็จะมี พระนอนอยู่ด้านบนนะครับนี่ พระนอนนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็มีพระสาวกนะครับซ้ายขวา ครับนี่ก็เป็นเจดีย์นะแบบทรงสมัยเก่านะครับเมื่อพันกว่าปีนะครับลักษณะแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับเจดีย์พระธาตุนาดูนนะครับแล้วก็เนี่ยศิลปะการสร้างพระพุทธรูปนะครับพระพักตร์รวมถึง การสร้างรวมถึง การปั้นเนี่ยนะครับดูศิลปะนะครับเป็น ยุคเมื่อพันกว่าปีนะครับเหมือนกับวัดหน้าถ้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับคล้ายกันไหมครับ ผมว่าเหมือนเลยแหละนะครับเพราะว่าช่างในสมัยนั้นนะครับ ผมเดินขึ้นมาใกล้ๆนะครับนี่เลย พระนอนนะครับแล้วก็ตรง บริเวณทางด้านนั้นนะก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะครับแล้วก็จะเป็นภาษาจีนนะครับที่เขาสลักไว้นะครับ มีภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยด้วย นะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดู นั่นครับ นี่คือทางตรงที่ผมเข้ามาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ศาลเจ้าก็อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ด้านบนอยู่นะ ดูภายในบริเวณถ้ำนะ สวยอยู่นะครับ อันนี้ก็ทะลุไปอีกทางด้าน อีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวผมค่อยเดินลงไปนะครับเดินลงไปนี่แล้วก็เดินพาเดินไปนู่นนะครับแล้วก็จะพาขึ้นไปชมทางด้านนู้นด้วยนะครับ เจดีย์นี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นเจดีย์เก่ามากเลยนะครับ ฐานข้างล่างนี่จะเป็นเหมือนโขดหินเลยนะครับที่วางซ้อนๆซ้อนๆหรือว่าเรียงกันขึ้นมานะครับเนี่ยศิลปะแบบนี้นะครับเหมือนกับพระธาตุนาดูนเลยนะครับเจดีย์พระธาตุนาดูนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นอ้วนๆนะครับแล้วก็ ขึ้นไปในลักษณะแบบนี้เลยผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะ ตามผนังถ้ำเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับมีคนเอาสีมาเขียนนะครับเป็นภาษาจีนบ้างภาษาไทยบ้างนะครับเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกนะผู้ติดตามคนไหนถ้าอ่านออกก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับถือว่าเป็น ความรู้อีกความรู้หนึ่งนะครับ นี่ผมพาเดินมาด้วยเลยนะครับแล้วก็มีเต่าด้วยนะครับตรงนี้ เต่าที่ปั้นขึ้นนะครับเนี่ย สามารถทะลุเดินทะลุไปนู่นได้นะครับที่นี่เขาว่ามีงานประจำปีอยู่นะผม มีน้องคนหนึ่งเขาบอกนะว่า เพิ่งผ่านมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชั้นบนนู้นนะครับไปดูว่ามีอะไร ข้างบนนั้นก็จะเป็นศาลนะครับวัดถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับไปดูกัน ครับนี่ก็เป็นถ้ำศาลเจ้าแม่กวนอิมนะ นี่บนเพดานถ้ำนะ ก็สวยไปอีกแบบนะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้เป็นอะไรนะครับ โอ้ ไม่ค่อยเดินไปนะ ตรงนี้ ทะลุไปนู่นเลยนะเหมือนน้ำมันเซาะจริงๆอย่างที่เขาบอกครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปข้างล่างนะแล้วก็เดินไปทางด้านซ้ายนู้นนะครับว่าไปดูว่ามีอะไรบ้าง พระพุทธรูปองค์นั้นนะมี เหมือนหน้าคนเลยคล้ายๆมีเขี้ยวด้วยนะ ทางด้านนู้นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู พุทธรูปองค์นั้นเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้นะครับที่ฐานของท่านนะเป็น หน้าคนแล้วก็มีเขี้ยวด้วยดูแล้วน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะผมซูมให้ดู นะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะที่ฐานของท่านนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปอีกฝั่งนะครับ โอ้ มีน้ำซึมอยู่ด้วยตรงนี้นะครับนี่ มีน้ำซึมตรงนี้นะ ผมจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับจะมีน้ำไหลอยู่ตลอดเลยนะครับ มีน้ำไหลอยู่ตลอดนะครับช่วงนี้นะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า เสียงเด็กแว้นดังนะเพราะมันก้องด้วยอยู่ในถ้ำนะ คนก็ไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนวัดลับหรือสถานที่ลับๆนะอยู่ในนี้นะครับ สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับไม่มีแม่น้ำนะครับแม่น้ำก็อยู่ห่างไกลมากนะครับ เขาเดินทางมาเผยแพร่ศาสนาเนี่ยนะครับ เขามากันยังไงนั่นคือสิ่งที่ผมเอะใจนะครับแต่ว่าผมก็เคยพูดลงไปในคลิปแล้วนะครับว่า พระนะครับเขาห้ามอวดอุตริที่ไม่มีในตนนะครับไม่มีในหมู่คนนะครับแต่ว่าเขาก็ อาจจะใช้ฤทธิ์ในยามที่จำเป็นเพื่อที่จะเดินทางหรือย่นย่อระยะทางอย่างที่เราเข้าใจเนี่ยเพื่อที่จะมาเผยแพร่ศาสนา นะครับให้กับหมู่คนไทยหรือว่าหมู่คนทั่วไปทั่วโลกเนี่ยนะได้รู้ได้มีศาสนาได้รู้จักบาปคุณคุณโทษประมาณนี้นะครับ อันนี้ฝั่งที่ผมเดินเข้ามาทางด้านโน้นนะครับ ทางด้านโน้นแล้วก็ผมอ้อมมาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเอาไปดูตรงนู้นนะครับตรงที่ว่า เป็น ด้านหน้าเข้าอีกทางหนึ่งนะครับไปผมพาไปเย็นมากเลยนะเข้ามาข้างในนี้ บนเพดานนู้น เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมพาทุกท่านเดินเข้ามาชม ภายในถ้ำนะครับแล้วก็ไปเจอ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็ผนังถ้ำ ต่างๆรวมถึงศิลปะการสร้างพระนะครับในสมัยเมื่อ พันกว่าหรือ 2,000 กว่าปีนะครับศิลปะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับกับที่วัด ถ้ำคูหาพิมุขนะครับตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมากลับทางเดิมนะครับเพราะว่ารถผมจอดไว้ทางด้านนี้นะครับที่ผมเข้ามาตอนแรกนะครับนี่เลย ครับต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว ไปดูไปเที่ยวพร้อมๆกันรวดเดียวเลยนะครับไปละ